สวัสดีค่ะ กลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช มีความยินดีที่จะนำเสนอวิดีโอการสอนวิธีการบริหารยา enoxaparin รูปแบบฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนัง ซึ่งเป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือด ใช้สำหรับป้องกันและรักษาลิ่มเลือดอุดตัน ขนาดและวิธีการใช้ยาขึ้นกับสภาวะของผู้ป่วย ตามการพิจารณาของแพทย์ เราจะมาศึกษาวิธีการเตรียมยา วิธีฉีดยาที่ถูกต้องปลอดภัย และข้อควรระวังในการใช้ยา เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถฉีดยาได้ด้วยตนเองอย่างมั่นใจค่ะ
ยา enoxaparin เป็นยารูปแบบ prefilled syringe มีการบรรจุยาในกระบอกฉีดยาเรียบร้อยแล้ว ในกระบอกฉีดยามียาปริมาตร 0.6 มิลลิลิตร เทียบเท่ากับการมีตัวยาสำคัญ enoxaparin 60 มิลลิกรัม การฉีดยาอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงบริเวณที่ฉีด ได้แก่ จ้ำเลือด ก้อนนูนแข็งใต้ผิวหนัง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภัทธิรา ศรีสว่าง พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช วันนี้เป็นผู้สาธิตในการฉีดยา enoxaparin ค่ะ
ตรวจสอบชื่อยาและวันหมดอายุก่อนฉีดยาทุกครั้ง แกะยาออกจากภาชนะบรรจุ ตรวจสอบยา มีลักษณะใสไม่มีตะกอน ตรวจสอบปริมาณยาฉีดตามที่แพทย์สั่ง ล้างมือให้สะอาด 7 ขั้นตอน และเช็ดมือให้แห้งก่อนฉีดยาทุกครั้ง ให้ผู้ป่วยนอนราบ และเลือกตำแหน่งที่ฉีดยาบริเวณหน้าท้อง ห่างจากสะดืออย่างน้อย 5 เซนติเมตร แนะนำให้เปลี่ยนตำแหน่งฉีดไปเรื่อยๆ โดยสลับซ้ายขวา ไม่ฉีดยาซ้ำตำแหน่งเดิม เช็ดบริเวณที่ฉีดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ห้ามถู ถอดฝาที่ป้องกันเข็มออก โดยดึงออกตรงๆ ห้ามสัมผัสหัวเข็ม ปรับปริมาตรยาตามขนาดที่ต้องการฉีด หากจำเป็น โดยการคว่ำเข็มฉีดยาลง และดันยาส่วนเกินทิ้งลงในภาชนะที่เหมาะสม หากมีหยดยาอยู่ที่ปลายเข็ม ให้กำจัดยาออก โดยคว่ำเข็มฉีดยาลง และเคาะบริเวณเข็มฉีดยาเบาๆ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด ดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดขึ้นมา และใช้มือข้างที่ถนัด จับเข็มฉีดยา จับเข็มฉีดยาให้เข็มอยู่ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลาง ใช้นิ้วโป้งดันลูกสูบกระบอกฉีดยา แทงเข็มแนวตั้งฉากทำมุม 90 องศา กรณีผู้ป่วยผอมมากให้ทำมุม 45 องศา ฉีดยาเข้าไปในบริเวณผิวหนังช้าๆ ประมาณ 30 วินาที โดยดึงผิวหนังไว้ตลอดการฉีดยา ฉีดจนยาหมดหลอดแล้ว ค้างเข็มไว้ 10 วินาที ยกเข็มขึ้นจากผิวหนังช้าๆ โดยยังคงกดลูกสูบกระบอกฉีดยาค้างไว้ ห้ามถู นวด คลึงบริเวณที่ฉีดยา เพราะจะทำให้เกิดรอยช้ำและเลือดออกได้ง่าย กดลูกสูบกระบอกฉีดยาอีกครั้ง จนได้ยินเสียงแกรก ระบบนิรภัยจะทำงานอัตโนมัติ เพื่อป้องกันอันตรายจากการใช้เข็ม ทิ้งเข็มฉีดยาในภาชนะที่ปิดสนิท และแยกทิ้งจากขยะทั่วไป หากพบอาการข้างเคียง เช่น เลือดออกใต้ผิวหนัง ปวดบริเวณที่ฉีด สามารถบรรเทาอาการได้โดยการประคบเย็นหลังฉีดยา
กรณีผู้ป่วยมีข้อจำกัดของการฉีดยาที่บริเวณหน้าท้อง เมื่อมีแผลผ่าตัด ให้พิจารณาฉีดยาที่บริเวณอื่น เช่น ด้านหลังของแขน บริเวณหน้าขา โดยฉีดห่างจากตำแหน่งเดิมอย่างน้อย 2 เซนติเมตร เพื่อป้องกันการเกิดจ้ำเลือด ตำแหน่งฉีดยาที่ไม่ควรเลือกเป็นลำดับแรก คือ บริเวณต้นแขน เนื่องจากมีชั้นไขมันใต้ผิวหนังน้อย มีโอกาสเกิดจ้ำเลือด ก้อนเลือดได้มากกว่า ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วย 1. หลีกเลี่ยงกิจกรรมหรือกีฬาที่มีการกระทบกระแทก หรือมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ 2. ระมัดระวังการลื่นล้ม โดยเฉพาะในผู้ป่วยสูงอายุ 3. ลด ละ เลิก การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. สังเกตอาการเลือดออก จุดจ้ำเลือด หรืออาการปวด หากมีอาการดังกล่าวให้รีบมาพบแพทย์ทันที 5. ผู้ฉีดยาควรมีการบันทึกตำแหน่ง ปริมาณ และเวลาที่ฉีดยาทุกครั้ง เพื่อป้องกันความผิดพลาด และจะทำให้ผู้ป่วยได้รับยาครบตามจำนวนที่แพทย์สั่ง 6. แจ้งแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร เกี่ยวกับการใช้ยาทุกครั้งก่อนเข้ารับบริการ 7. ก่อนใช้อาหารเสริม สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้ง 8. ควรเก็บรักษายาไว้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 30 องศาเซลเซียส และห้ามเก็บไว้ในช่องแช่แข็ง
ข้อควรระวัง การฉีดยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดเข้าชั้นใต้ผิวหนัง อาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้แก่ 1. อาการปวดแสบปวดร้อนระคายเคืองขณะและหลังฉีดยา 2. บางรายทำให้เกิดภาวะเกล็ดเลือดต่ำ เพิ่มความเสี่ยงเลือดออกง่าย 3. ภาวะเลือดออกชนิดรุนแรงในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 80 ปี 4. ภาวะกระดูกพรุน 5. การทำงานของไตลดลง